ครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ นี่
คุณแม่
คุณแม่แฟนคลับ
อิหยังนี่
เป็นแฟนคลับเสี่ยบี้ครับ
จ้าขอบคุณเด้อค่ะ
โอ้โหโอ้โหเป็นแฟนคลับเสี่ยบี้ เพื่อนบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาไม่ได้พอหน้าพอตาแล้วเป็นยังไง
เออ เอารอเนาะ
นี
รอก็อยู่
่
ดูฮะ
บ้าอะไรเด้
เสี่ยบี้เด้เออ
ครับ
ที่ว่า อันเราพูดดีแล้วก็ติดตามเรามาตลอด
ครับ
เออ แล้วก็พูดเพราะ
ครับ
วางหันเพิ่นก็หยุดไปพักหนึง
คนหลายคนบ่จำบ่ได้ผู้ใดต้องผู้ไหนเนี่ย
ครับ
จำได้เพราะว่ายายปองติดต่อ ติดอันดูประจำ
ติดตาม
ครับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์บ่ขำโฆษณาอีกซ้ำ
ได้เข้านี่แม่นี่
อ่านไม่ไม่เลยบาบี้
แม่นี่ไอติดตามมาตั้งแต่รุ่นพ่อสงกรานต์
ใช่
จังติดตามตั้งแต่พ่อแหลมแต่งเพลงให้กับบอสโจ
ใช่ใช่พ่อแหลมนี่ดูเราตั้งแต่อยู่กับนกหน่อยพุ่นเด้
เบิ่งแต่ตอนใหญ่มาอยู่กับ
จ้า
เราไปเล่นตลกอยู่นกหน่อยพุ่นน่ะ
วง ใหม่ใหญ่เขามาอยู่ใหม่มา
ครับ
เออ
ไอ้กี่บอกมาแล้ว
อ่า
เออ
ใหญ่
เออ
มันอยู่วง
เออ แล้วบัดที่นี่
แล้วเบิ่งแก้มพร้อม
กับเสี่ยบี้นี่ดูมาตลอดดูควบคู่กันกับยายแหลม
ครับ ครับ
เออ ตั้งแต่กี้ยายแหลมเพิ่นกะลงคลิปเดี๋ยวนี้บ่เห็นแม่นุ่ยลงคลิป
เพิ่งกลับมาเฮ็ด
เออห่างๆลงกับค่อยจ้องบงเบิงอยู่เด้
ครับ
มื้อนั้นเราแกงป่ากับเบิงเราอยู่
ครับ
แล้วก็กดให้เราอยู่
ครับ
เออกดกดตลอดแหละแต่ว่าบ่กล้าทักทาย
ครับ
เออ อยากกดทักทายอยู่ลูกว่าก็กดไปเลยแม่บอกให้กด เออ
มื้อนี้ลูกเต้ามานำแม่นบ่ได้ข่าวว่ามาจาก
ดู
มามา
ต่างประเทศ
กรุงเทพ
กำลังมา
มาอยู่ทางนานนั่นก็มาน้องสาวเนาะมาแต่ต่างประเทศ
มาหลายคนจะซุ่มเดินทางมาจากกรุงเทพกำลังมา
ครับ มาจากกรุงเทพกำลังมา
กำลังมา
อันนี้มาจากกรุงเทพนี่คือมาจากต่างประเทศเป็นบ่
บ่ไอ้คนนั่งข้างหน้าเวที
บอ เขาทำงานอยู่พุ่นเบิด
โอ
ทำ
้
คนตั้งประเทศเนี่ยอยู่นี่นั่งอยู่นี่เมีย
งานอยู่พุ่นเบิด
นั่งอยู่นั่นน่ะ โอ้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปจอบเดี๋ยวไปจอบ
เมียฝรั่ง ไปจอบอยู่นี่ละ
ครับ
เออ แล้วก็มากหลาย
อ่า
เออซีบีกับเบิ่งอยู่ในนั้นใส่หมวกก็คือจังเท้าเท่าบัดมาเบิ่งตัวจริงล่ะคือดอผิดกันกระดอแล้วก็ว่าแต่ลงพุงบ่แม่นลงพุงเด้อคนน่ะ
เบิ้งบ่ได้ได้มา
พอพอกับลูกพ่อผมน่ะเฒ่ากว่า
อืม
เนี่ยหุ่นพ่อผมน่ะเฒ่ากว่า
พ่อแหลมแล้วก็ว่าได้เฒ่าได้ขนาดอายุเจ็ดสิบแล้วเนาะ
บ่
หาว่า
บ่บ่เข้า
บ่เฒ่าเลย เรายังเขาอะซัวอยู่
เราเฒ่า
มักหลายที่พ่อบังไฟเจ้า โอ้ยเนาะไอ้คิดฮอดไปทางร้อยเอ็ดเนาะเขาเจ้าลินมาไฟเนาะไปแล้วคิดฮอดพ่อแหลมว่าสั่นโอ้ยแบกแต่บังไฟ
เออ เราเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
ดูตั้งแต่อ้ยู่สาวน้อยพุ่นกูอยู่ไอ้
โอ ผู้น่ะ
บัดนี้
เซ็ง
บ่แม่นอย่างไดพอแหลมกับพ่อผมน่ะรุ่นเดียวกันอีกบัดนี้
เออ
ก็เลยผูกกับเพิ่นเป็นพอ
เออเออ มักหลายโอ้ย มักทุกคน อันมักทุกคนผู้ใดลงคลิป
ครับ
ก็ดูให้ตลอด
ครับ
เออ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมานี่โอ้ยบ่ได้รับได้นอนกันเลย
นี่ ที่ร้านนี่ดูดูคลิปนี่แหละว่าบีเนี่ยดู
เออ
ว่านี่ก็เปิด
อ๋อ
ดูหนัก อยู่แถวบ้านน่ะบ่แม่นดูแต่แม่เด้อ
ครับ บ่
ทุกคนเด้เด็กๆเล็กน้อยมันก็ยังเข้ากันไปหาขนาดหลานแท้ๆมันยังเอาอัน
โอ้แต่โอ้ยออกวัน
อันนั้นไว้ให้
บ่
เออหลานน่ะยาย วันนี้ไม่ดูหรือ
อา
มาแล้วนะ สาวน้อยมาแล้วนะยายดูตีบัดนั้นเพื่อจะได้นอนพุ่นละบักสี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นละ
อา เบิ่งในคลิป
ต้องดู เบิ่งในคลิป เบิ่งคลิปทุกคลิป แต่ว่าของเซบีนี่ก็ดูตลอดเลย
ครับ แต่ว่าบ่บ่ค่อยคอมเมนต์
ดูตลอดติดตามตลอด บ่ค่อยคอมเมนต์แต่ว่ากดไลค์กดแชร์บ่ขามโฆษณาเนี่ย
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
มากหลาย
ครับ
มากหลายมากเสียบีพูดโอ้ยเพราะ
บ่มักบ่ได้มาปวดสาตั้งแต่เวทเศร้าขี่มอไซค์มายี่สิบกว่าโลอย่างสามสิบโลอะมากัน
มาจากบ้านน่ะ
เออ
เออ เกือบสามสิบโล
มาปูสาดเนี่ย
ขี่มาปูสาด
เออขี่มอไซค์
ขี่มาปูสัตว์
แล้วบัดนี้
มากัน
มายามแลงนี่มารถหยัง
มารถปิกอัพ
มารถ ปิกอัพมาน้ำเขา
เอ อ
เดี๋ยวพอมา
แต่ว่าลูกสาวสิมารับ
ครับ
ลูกสาวเขาจะเอาปิกอัพมารับเขามาแต่กรุงเทพแล้วก็สิแวะมาหาเลย
ครับ
แวะเขามาเลย
เพราะว่ากลางคืนมันอันตรายเดะเพื่อกลับ
ใช่ อันตรายบัดที่นี่แม่เบิ่งให้แจ้งเลยเด้อคุ้มค่าเขาเพิ่นมาแล้วต้องดูให้คุ้มค่า
เออ แม่น
เออ
ขนาดอยู่ระยองตอนนั้นไปอยู่ระยองอาจจะไปดูแปดสิบโล
แม่นบ่แม่นงานฟรีแม่ก็สิมาเด้องานเสีย
ครับ
อยู่ปลวกแดง
เงินเท่าไรแม่ก็สิมา
ครับ
ถ้ามาใกล้แล้วเนี่ย
ครับ
เออ แม่ก็อยู่ทางพุ่นเนาะติดกิ่งกิ่งใหม่เด้เนาะผักดีสุพลพุ่นเด้
อ๋อ ผักดีชุมพลอยู่พู้นน่ะ ขึ้นเขาพู้นน่ะ
ย่างสาวต้องอยู่เชียงใหม่ติดเขาหมดเลย
เออขึ้นขาวพุ่นน่ะ ติดเขาพุ่นน่ะ
เออ
พวกแม่มาเนี่ย
ครับ
ขอบใจมากเนาะ
เออ
ขอบใจ เออ
ติดตามอุ๋งอิง
ขอบใจมาก ติดตามมาตลอด
ครับ
เออ ตั้งแต่อุ้งอิงมานี่ก็ยิ่งนัก โอ้ย ผู้ใดเนาะสิลงคลิปให้เบิ่งอยังงั้นอยังงี้
เห็นแล้วไป เห็นอุ๋งอิ๋งแล้วไปหน้าเวที
ยัง
ยังยังแต่ในคลิปไทยลงไปน่ะอันไปตักไข่ครับแม่หน่อยครับพ่อเอกลงคลิปไปไปดูพดเขาไปดูอยู่
อ้าวเขา ครับ
เออ
ออกแล้วตั่ว อุ๋งอิ๋งออกหน้าเวทีแล้วตั่ว
ออกอะไรอยู่ไหนไปที่เหรอมาก็ได้ฝากเอาปลาไปให้
เออเออ กระเป๋าเอาป๋ามาให้พอเพิ่นนี่ดิ
ไปซั้นน่ะ
นะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิเช็กซาวด์เดะ
จ้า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 
ครับ เอาขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ
จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
เอาของฝากของต้อนมาฝาก
จ้า
เดี๋ยวสิไปยามหน้าเวทีเด้อ
เอออยู่นั่นละ
จ้าจ้า
ครับ รู้หม้องอยู่ไหม
อืมนั่นละมองนั่นละ
อยู่ไหนไปที่นะ
ครับ
เออไป
เดี๋ยวไปฝากคุณแม่
ไปเด้อ
จ้าจ้า
พ่อไปละเด้อเดี๋ยวเจอกันอยู่หน้าเวทีอีก มาหลายคนอยู่ จ้า
ครับ คุณแม่มาเอาของมาฝากมาต้อนครับ ป้าครับ ปลานิล ปลานิลอิหยังเกาะปลานิลไอ้เขื่อน ปลาปลานิลเขื่อน เฮ็ดจั่งใดอะ เจ้ากินข้าวแล้วบ่เฮ็ดหยังกันน่ะ เจ้าเฮ็ดหยังกันน่ะ โอ้
บ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยของไหน
เอานี่แหละครับบรรยากาศครัวครับป๋าอำนาจอยู่หลังครัวป๋าอำนาจมาแล้ว
เอาแบบ
โอ้
หนึ่ง
จอมพลังเขาไปได้ระบอก
ผู้ใดเอาเบอร์ไม่ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
ผู้ใหญ่บ้านลง
โอ้ยตายแล้วผู้ใดจำได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสามตัวเก้าศูนย์
ชวดไปไม่ได้ มารอบนี้ก็เลยมา
เอามาให้เบางนึงนี่เรื่องเบิ้งหนาเบิ้งที่นี่
เอาหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
เอาเอาไปก่อน
พัดลม
หนึ่งศูนย์เก้าหก
เร็วๆมาพัดลมมาพัดลม
เก้าหก
กินอีกแล้ว
แล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องอาจารย์นำสายที่กองอำนวยการ
มารอเบิ่งพี่น้องครับ
ของเรานะที่ได้เปิดโอกาส
คืนนี้สิอาญะบ่
เรื่องนี้เอาไปแล้ว
ให้พี่น้องได้สร้างบุญสะสมบุญร่วมกันเราจะได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้น เราจะได้มาสร้างกุศลร่วมกันก็จะได้ขอนอบน้อมอโมทนาอาศัยทานศรัทธาทุกท่านทุกทุกคนที่เคารพครับ โอกาสนี้พี่น้องเดินทางมาจากเหนือจากใต้จากไกลจากไกลก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาเอาผ้าป่าลอยฟ้า
บ่มีหมองนั่งอะไรครับพี่น้องครับ บ่มีหมองแม้แต่สินั่งแล้ว
ติดคนละแบงค์คนละใบใหญ่ ๆ ใบแดงๆเจ้าค่ะ
แล้ว
คณะหมอราม
หนึ่งศูนย์หกหกหนึ่งศูนย์หกหกเสื้อผ้าหรือเปล่าหนึ่งศูนย์หกหกอีเมียเจ้าจะเจ้าเบิ้งหน้าไฟไว้ความดิลงหน้าลงหลังไปบ่แม่นเด้
ขณะนี้โอกาสนี้พี่น้องสายตาศรัทธาที่เดินทางมาใหม่
แม่น
แล้วก็ขอเชิญเจริญศรัทธาครับจะตั้งจิตมาแต่ไกลด้วยใจศรัทธาเดินทางมาถึงแล้วก็ขอเชิญเลยเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าขอนอบน้อมโมทนาบุญในครั้งนี้
จอด
มาแล้วเด้เด้
ครับสวัสดีครับ
นี่เด้น้องสาวที่มาจากประเทศนอก
ครับ มาจากประเทศอย่างก็อเมริกา ตัวจริง
อันนั้นก็
FC อุ๋งอิ๋งนะครับตัวจริงมาจากอเมริกาเลยเนี่ย
อาจารย์โจ ขอไม้ลอยอีกหนึ่งตัว
บินตรงมามาเพื่อมาดูอุ๋งอิ๋ง
เก้าแปด
อาจารย์โจขอไม้ลอยอีกหนึ่งตัว
บ้านเกิดตัวเอง เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เป็นคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ฟังไว้สักนี้ก่อน
เอาโอกาสนี้ขอพื้นที่นะครับ
นะครับ
ขอพื้นที่
ฝากกดติดตามกด subscribe ครับ
ให้
พี่น้องครับ สวัสดีครับ
พระบรมสารีริกธาตุองค์พระธาตุเจดีย์ศรีวิเชียรบุรี
สวัสดีครับ
ขอไม้สองตัวนะครับตัวเอาไม้ลอยมาอีกหนึ่งตัว
เป็นจังไหนเนาะบินมา บินตรงมาจากอเมริกาเลย
นะครับแล้วก็ทางคณะหมอลำ
ก็มาดูองเองแหละแล้วก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ด้วย
ที่จะได้ทำการ
อ๋อ มาได้กี่วันแล้ว
รำถวายในงานประจำปีของเราวัน
เพิ่งมาวันที่เก้า
มาวันที่เก้า
นี้โดยคณะ
แล้ว
ถึงวันที่เก้า
หมอลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
แล้วจังหวะพอดีเนาะ
อ่าพอดี
สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะได้ทำการนะครับแสดง
สามีจองตั๋วมาให้ดูองค์เอง
อ๋อ
ของทีมงานนะครับอะพวกนี้ก็
ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเลยเนาะ
ครับ
ติดตามมานานแล้ว
จะได้ยกหน้าที่วงแสงวงสายให้คณะหมอลำต่อ
แล้วอยู่อเมริกาเป็นไง
ด
ไปครับผม
ี
ดูแต่คลิปไหม
ดูสิ ดูทุกวัน
เออ <laughs> แล้วแฟนไม่ว่าเหรอ
ไม่
เขาเข้าใจเราใช่ไหม
แกไม่ว่าแกเข้าใจ
แปลกนะคนต่างประเทศเนี่ยจะพูดกันมาเป็นแถบๆเลยว่า โอ้ย อยู่ต่างประเทศไม่ทำอะไร ดูแต่คลิป
ดูคลิปองค์เอง
อย่างเดียว
ใช่พ่อแม่องค์เองด้วย ติดตาม
ครับ ได้ดูฝาก
สาว
ดูช่องเสี่ยบี้ด้วยนะ
จะดูเหมือนกัน
ดูเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
เออแล้วแล้วส่วนใหญ่จะดูเวลาไหนที่อเมริกา
อ๋อไอตอนช่วงกลางกลางคืนไอ้ที่ที่เมืองไทย
กลางคืน ที่เมืองไทย
จ้ะแล้วก็กลางวันด้วยใช่
ถ้าเมืองไทยก็คือกลางวัน
ก็องค์เองก็จะโชว์พอดีเลยไง
ท่าน อ่า
อ่า ก็ติดตาม
แล้วมีได้ซื้อกลุ่มปิดบ้างไหม
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม ส่วนใหญ่จะดูแต่คลิป
ดูแต่คลิป
ทาง YouTube อย่างเดียว
ใช่ ก็ดูไปเรื่อยๆเลยไง
โอ้
ก็เขียนนี่ไงคนเพจคนไทยในอเมริกา
อ๋อ เพจคนไทยอเมริกาเขาแชร์ไป
อ่า ก็นี่เป็นคนแชร์ด้วยไงก็เป็นเปิดเพจคนไทยในอเมริกา
อ๋อ แล้วใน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 เพจอเมริกากลุ่มคนไทยเยอะไหม
เยอะ
ถึงแสนถึงเท่าไหร่
เพราะกลุ่มคนไทยเหรอ
ครับ
อันนี้ อันนี้พี่ไม่รู้เพราะว่าพี่เปิดเป็นของพี่เอง
อ๋อ เปิดเป็นกลุ่มของพี่เอง
อ่า อ่า
อยู่ในอเมริกา พี่อยู่รัฐไหนนี่
ใช่ อยู่เท็กซัส
เท็กซัส โอ้บรรยากาศดีนะครับ เท็กซัส
ร้อนด้วย
ร้อน
ใช่
ถ้าหนาวก็หนาวจัด
ใช่
อ่า
อืม
เอานี่แหละครับ คือแฟนคลับตัวจริงที่มา เอ้า เขาจะรับถวายป่ะเขาไปรำถวาย นี่แหละครับ ปีเป็นมาจากอเมริกาครับพี่น้องครับ เอาฝากไว้สำนี้แล้วกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปเจาะกอติดนะครับแฟนคลับ FC แบบ exclusive แบบนี้เลยครับ นั่งคุยกันสาดเสือจริงๆแล้วเนาะคุณแม่เนาะกินข้าวและบอเอาโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ